รายการที่ผมมีความสุขที่สุดเท่าที่ผมเคยถ่ายมาแล้ว
ลูกไม่ไหวแล้ว
จริงๆ ผมไม่เคยมีรายการแบบว่ามีความสุขเท่ารายการนี้มาก่อนเลยขอบคุณมากนะก้อยนะ
อืม
อื
เออ
มชื่นใจเว้ย
เอาเกียร์สามคนนี้คือบอกให้เบอร์หนึ่ง
ก้อยเอางี้เอางี้มันต้องแบ่งกันอย่างนี้
แบ่งกันไง
สามคนนี้เนี่ยน่ารักคนละแบบถ้าไม่รู้จักใครเลยเจอในผับหรือมองแค่แรกครั้งแรกเนี่ย
อ่ะ เจอเลยผับ มา
อาจจะเป็นดรีมเนตตี้
นัตตี้
เนตตี้เป็นคนที่เจอแล้วน่ารักตัวจริงเนี่ยน่ารักกว่าใน YouTube
จริงเหรอ
น่ารักกว่าในกล้องแต่ถ้าเกิดอยู่ในใจเนี่ยรักตั้งแต่แรกเจอก็คือน้องก้อย
แรกเจอ แรกเจออะไรคือ
แรกเจอ
แรกเจอ
ไอ้เจอที่ไอ้เซ็นทรัลเวิลด์ช็อตที่ผมปิ๊งน้องก้อยครั้งแรกเลยเนี่ยคือชายถ่ายหกฉากด้วยกันแล้วผมน้องยุ่ง
น้องก้อยน้องก้อย อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นน่ะ
อืม
ก็เอามือจับผมจับอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ก้อยอ่ะก้มหัวลงงี้
อ่า
แล้วก็สะบัดหัวภาพแม่งเหมือน slow motion เลยเหมือนแบบในหนังอ่ะ เป็นท่าสะบัดหัวที่แบบรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมึงเท่ว่ะ
ทิปหายแล้วงานนี้งานที่เดี๋ยวถ้าเกิดมีสองสาวเจอพี่นิกกี้แม่งไม่สะบัดกันต้องปลอดเลยเหรอ
แต่แต่กูสะบัดยับแต่อย่ามาสะบัดใส่กูนะ
ผู้ชายคนนี้เรา say yes ว่าอ่ะกูชอบมึง
คนที่หนูคุยตอนนี้คือหนูรู้สึกว่าตรงสเปคหนูหมายถึงว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดีทำงานได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ในวงการเราอยู่นอกวงการเรา อ้าวตัดสามวิอ่ะทำไมวะ
อ่ะข้าวก่อนค่ะ ข้าวก่อน
อะไรวะก้อย และถ้าคนที่คนที่เขาไม่รู้เลยมี ดี เอ็ม มาจีบเราไหมเพราะเราไม่ได้เปิดเผยอะไรมากมากมายเพราะว่าอยู่ในวงการนี้มาจีบเลยอะไรเงี้ยมีไห่มมีไหม
แบบคนคุยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ อา ก็มีบ้าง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 
คือว่ามันไม่รู้อ่ะเราก็ว่ามันไม่ได้มันไม่รู้
มีแต่ว่าหนูถ้าหนูเลือกคุยคนนี้แหละหนูคุยคนเดียว
เวลาเขาปฏิเสธคนเนี่ยพวกนี้ปฏิเสธยังไง
ไม่ตอบไง
อ่า
สมมติทักหกโมงก็ตอบหกโมงเย็นอะไรเงี้ยเขาก็ต้องรู้แล้วพี่ แต่ถ้าหนูอยากคุยไม่ต้องห่วงสิบนาทีหนูมาแล้ว ก็ตอบอย่างเร็วเลยอ่ะชอบ
ชอบจริงๆเลย
ไม่ต้องไม่ต้องพูดตรงๆหนูว่าพฤติกรรมบ่งบอกซึ่งความหมายอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ในชีวิตเป็นที่จับตามองเป็นสาวฮอตอะ
อ่า
ทั้งแบบว่านิกกี้
ของคุณนิกกี้สนิทพี่นิกกี้หนูสนิทมากอยู่แล้ว
ถึงขั้นไหนจับมือมาได้อย่างเงี้ยเหรอ ไม่กลับไปบ้านไม่รู้สึกว่าขี้กากขึ้นเลย
อันนี้เกลียดมากนะ พี่นิกกี้
ลูกชาย
พี่นิกกี้เป็นคนน่ารักเขาบอกว่าพี่คิมซื้ออะไรสักอย่างให้เขา
ที่นอน
ที่นอน
ลูกแม่หลังๆนี่เรียกผู้หญิงมาห้องผู้หญิงไม่มาเลยอ่ะเจ็บเข่าสปริงไม่ดี
อ๋อ
แต่ว่าอีกคนหนึ่งเด็ก
คุณโอ๊ตเหรอคะอ่ะดู
เอาคุณด้วยอ่ะ ยังไง
ดูเขาเรียกคุณนิกกี้คุณโอ๊ตนี้
อ่าคุณโอ๊ตเป็นไงมั่งคุณโอ๊ต
พี่โอ๊ตไม่ได้จีบหนู
จริงเหรอพี่โอ๊ตไม่
จริงๆ ไม่ได้จีบไม่ได้จีบ
ไม่จีบเหรอเขาบอกเขาแค่ยื่นเรซูเม่
เขาบอกเพื่อนเขาเพื่อนเขาจะมาแซวหนูพี่แต่ว่าตัวเขาว่าไม่ได้กระทำการบุ่มบามใด
อ่า